โล ครับ เก้าห้าโล ครับ
จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้ดำนาคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ของกายยี่มันสามสิบมัด
มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์เนาะค่ะเนาะวันนี้หยุดชดเชยเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะค่ะเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่ พากันมาหาบกล้าไปให้แม่ดำเนาะค่ะเนาะ
ทำมึงเต้มันใส่ไปเลย
เจ้าหลายๆไม่สิหัก เพื่อสิฮอด
อีกนัดหนึง
กล้าพอแล้ว
สามที่
กาวาซี่เที่ยวก็ได้ตัว
อู้มันหลายโหดจังบ่ะ
มันหลายเดี๋ยวหักเฮ็บบัดเอาหนึ่งสองหักบัดนานเว้าบ้านได้จบความอยู่ <laughs> เป็นได
ไปตัดไม้ไหมแบบ
เป็นไดบาดนี่
แดงมันเยอะกูเดี๋ยวนะหาตัดไม้ไหม เขาตัดมาสองไม้ดอกนี่นี่เขากะหับ
งานเข้าบาดนี่ เออบาดนี่
สองสองขางเนาะ เดี๋ยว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 
เอาใครก็ย่างไปเสียเที่ยวคือบ้านไม่น้อยๆผู้ละสามมัดไปนี่ ว่าแล้วว่าว่าไม่สิหัก พากันไปตัดไม้หาบก้าไม้พ่อแม่พี่น้องไม้หักเกะวันนึง ก้ากะเหลียตาเคืองนี่แหละค่ะ อันนี้ก้าเขา เขาเตี้ยเนาะค่ะเนาะเขาคอนโด ตาสุดท้ายแล้ว บ่พอดอกพ่อแม่พี่น้องบ่พอให้ดอก จ้าสิเบิดก่อน อันนี้ก็เป็นก้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวกลางเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องถ้าเอาน้ำก็คือสิบ่ได้ดอกตี้จ้าปีนี้ปีหน้ายังค่อยว่ากันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแต่พวกเฮาก็บ่พอ <laughs> คนมาถามบึมๆอยู่นะคะเนาะว่ามีกาเหลือบ่แม่บ้านก็เลยว่าดำเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อเหลือก็สิบอกบ่เหลือก็สิแล้วไปหั่นดอก ตกลงโอเคว่าบ่เหลือเนาะค่ะเนาะปีนี้ก็ได้ ไปจ้าแม่บ้านสิไปดำหน้าถาเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะพูนไปดำให้หน้าฝายพุ่นค่ะตากับอัน พอบ้านแล้วดำถาอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะปะค่ะ แต่ไม่สาวก็กินขาดแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไม่สาวโอ๊ย
โอ้ยแบงต่อไป เอาลงให้หน้าเลยอ่ะ
<laughs> หัวจักบาทก็เถอะ ย่างลงให้หน้าตัว แค่ตัวบนลมปากคาบมันไม่
โอนใหม่โอ้
<laughs> ถอดเกือบออกลงให้หน้า ซั่นล่ะเรียนรู้ไปก็สิได้รู้ว่าพ่อแม่ลำบากส่ำใด <laughs> เสื้อสิได้หมากได้ผล
ไปตามอยู่ข้างไหน
<laughs> แต่เด็กน้อยๆก็ย่างล้มเสะล้มสะอยู่กะเอ้ย น้องฟ้า <laughs> ตัดแล้วเหรอที่พ่อใหญ่
เออเอาไป ครับ ไปดำหน้าพ่อพี่น้อง
<laughs> โอ้ย เข่าถือกแดดคือเขียว งามแท้วะ <coughs> พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ อันว่านไว้แล้วมันบ่เกิดเนาะค่ะก็เลยได้พากันลงมาดำถ้ามันเกิดก็สิคือไฮ่นี่ล่ะโอ้ยเดี๋ยวมาสามสองสามมัดพุ่นตัวนี้ เวิ้งนี่ เขาก็ขอเตี่ยเนาะค่ะเนาะ นี่เด้ พูนเอาไปกลางๆพุ่นพุ่นพุ่นทางพอทุยอยู่พุ่น บ่ลอยมัดพุ่นติพ่อแม่พี่น้องให้นี่ งามเป็นตาหน่ายเด้อค่ะดำไว้พ่อแม่พี่น้องแต่กอมาหญ้ามีเนาะค่ะเนาะ แต่บ่ดำก็เสียดายพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยได้ดำเอาคือเก่า นี่แหละค่ะถ้าแม่นว่านไว้ก็สิคือให้นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง สละเนาะจ้าเนาะแม่บ้านดำนากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะ คลิปหน้ายังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ